สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับนี่นะครับถ้าท่านใดที่ดูคลิปก่อนหน้านี้ของผมนะครับก็จะทราบว่าบัตรคนจนในรอบนี้นะครับรับถึง 20 ล้านคนนะครับแต่หลายๆท่านก็อาจจะยังไม่ทราบนะครับในวันนี้นะครับผมก็ได้รับข้อมูลเพิ่มเติมมาจากกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือกระทรวง ICT นั่นเองนะครับยืนยันอีกหนึ่งครั้งนะครับเพื่อความชัดเจนว่าเกี่ยวกับข่าวนี้นะครับเป็นข่าวจริงแท้แน่นอนนะครับคือครม.อนุมัติหลักเกณฑ์ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ 20 ล้านคนหน่วยงานที่ทำการตรวจสอบนะครับก็คือกรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรีแต่ถ้าท่านใดที่ดูช่องผมอยู่ก็คงจะทราบดีนะครับข่าวที่ผมทำเป็นข่าวจริงทุกคลิปอยู่แล้วนะครับนี่นะครับข่าวนี้มาจากหนังสือพิมพ์สยามรัฐออนไลน์นะครับเป็นข่าวของวันพฤหัสบดีที่ 3 กุมภาพันธ์ 2565 ข่าวจริงครม.อนุมัติหลักเกณฑ์ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ 20 ล้านคนวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 65 ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติพันตำรวจเอกกฤษณะ พัฒนเจริญรองโฆษกตำรวจเปิดเผยว่าศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้รับการยืนยันว่าเป็นข่าวจริงกรณีที่มีการเผยแพร่ข่าวสารในประเด็นเรื่องครม.อนุมัติหลักเกณฑ์ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ 20 ล้านคน ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยกรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรีพบว่าประเด็นดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลจริงโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.มีมติเห็นชอบโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 และเห็นชอบร่างประกาศคกก.เรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินผลการดำเนินงานและความคุ้มค่าในการจัดประชารัฐสวัสดิการทั้งนี้เพื่อบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายให้กับผู้มีบัตรสวัสดิการอย่างต่อเนื่องรวมทั้งช่วยเหลือกลุ่มตกหล่นให้สามารถเข้าถึงโครงการโดยมีกลุ่มเป้าหมายประชาชนผู้สนใจลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการประมาณ 20 ล้านคนผู้ถือบัตรสวัสดิการเดิมและผู้เข้าข่ายได้รับสิทธิ์รายใหม่นี่นะครับเขาตั้งเป้าไว้แล้วนะครับชัดเจนว่า 20 ล้านคนนะครับจากของเดิมนะครับแค่ประมาณ 15 ล้านคนนะครับรอบใหม่นี้เรียกได้ว่ามากขึ้นพอสมควรนะครับคาดสามารถเริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 65 โดยมีกรอบวงเงิน 564.455 ล้านบาทประกอบด้วยค่าจ้างเหมาบริการระบบลงทะเบียนและการยืนยันตัวตน 164.274 ล้านบาทค่าใช้จ่ายสำหรับการรับลงทะเบียนของหน่วยรับลงทะเบียน 400.181 ล้านบาทโดยเบิกจ่ายจากงบของกองทุนประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคมที่ได้รับการจัดสรรไว้แล้วสำหรับคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนจะมีดังนี้ก็คือผู้ที่มีสัญชาติไทยอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปต้องไม่เป็นภิกษุผู้ต้องขังบุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ข้าราชการพนักงานราชการผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานของรัฐที่ได้รับค่าตอบแทนจากหน่วยงานของรัฐรายได้ของผู้ลงทะเบียนไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปี และรายได้เฉลี่ยของครอบครัวของผู้ลงทะเบียนไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีและผู้ลงทะเบียนจะต้องไม่มีวงเงินกู้หรือมีวงเงินกู้ณเวลาใดเวลาหนึ่งแต่ไม่เกินหลักเกณฑ์เช่นวงเงินกู้สำหรับที่อยู่อาศัยรวมไม่เกิน 1.5 ล้านบาทและวงเงินกู้สำหรับยานพาหนะรวมไม่เกิน 1 ล้านบาทเป็นต้นไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์หรือมีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ณเวลาใดเวลาหนึ่งซึ่งต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขที่คกก.กำหนดตรงนี้หลายๆท่านบอกว่าไม่เป็นธรรมนะครับอย่างเช่นตอนเดือนมกราอาจจะรวยนะครับแล้วพอเดือนกุมภาเศรษฐกิจอาจจะได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ซึ่งทำให้ยากจนลงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่เรียกได้ว่ารวยช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับแล้วก็ลงมาจนภายหลังนะครับอาจจะทำให้เสียสิทธิ์โดยไม่ยุติธรรมนะครับกรณีนี้เดี๋ยวต้องดูว่าเขาจะแก้ปัญหายังไงนะครับนอกจากนี้ที่ประชุมยังเห็นชอบให้กำหนดแนวทางในการแก้ไขปัญหาที่เกี่ยวข้องเพื่อแก้ไขปัญหาผู้มีรายได้น้อยที่ไม่ได้บัตรสวัสดิการและปัญหาผู้มีบัตรที่ไม่ควรได้รับสิทธิ์ทั้งนี้จะมีการเปิดรับลงทะเบียนตามโครงการอย่างน้อยปีละ1ครั้งและจะมีการดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติและตรวจสอบข้อมูลของผู้ลงทะเบียนอย่างน้อยปีละ1ครั้งอีกด้วยนี่นะครับปัญหาใหญ่เลยก็คือคนจนแต่ไม่ได้บัตรแต่คนรวยดันได้บัตรเป็นปัญหาโลกแตกนะครับครั้งนี้เขาก็พยายามจะไม่ให้เกิดปัญหาเช่นนี้นะครับหรือถ้าจะมีปัญหานี้ก็ให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์จากโครงการปี 2565 จะใช้บัตรประจำตัวประชาชนแทนบัตรสวัสดิการเนื่องจากบัตรสวัสดิการที่ได้เริ่มใช้งานตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 60 มีอายุการใช้งาน 5 ปีและจะหมดอายุในเดือนกันยายนปี 65 ซึ่งจะช่วยประหยัดต้นทุนในการผลิตบัตรสวัสดิการใหม่ประมาณ 1,258 ล้านบาท อีกทั้งลดปัญหาเรื่องการสวมสิทธิ์บัตรประจำตัวประชาชนหรือการนำบัตรประจำตัวประชาชนของบุคคลอื่นไปใช้สิทธิ์แทนและช่วยลดการทุจริตเช่น กรณีร้านค้าเก็บบัตรสวัสดิการไว้เองเป็นต้นโดยโครงการลงทะเบียนปี 65 มีหลักเกณฑ์และเงื่อนไขในการดำเนินการบางประการที่แตกต่างกัน โดยส่วนใหญ่เป็นการเพิ่มเติมเงื่อนไขเกี่ยวกับคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนและการดำเนินการให้มีความชัดเจนยิ่งขึ้นประกอบกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทำให้ข้อมูลของผู้มีบัตรสวัสดิการในปัจจุบันไม่สามารถสะท้อนข้อมูลของผู้มีรายได้น้อยอย่างแท้จริง จึงจำเป็นที่จะต้องมีการลงทะเบียนรอบใหม่ เพื่อเป็นการสร้างโอกาสในการเข้าถึงบริการแห่งรัฐอย่างครบวงจร เป็นไปตามแนวนโยบายของรัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่มุ่งเน้นในการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน และมุ่งให้เกิดผลสัมฤทธิ์ควบคู่ไปกับการพัฒนาคุณภาพชีวิต ให้กับประชาชนอย่างยั่งยืน และเกิดประโยชน์สูงสุด ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารจากกรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรี สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ www.prd.go.th หรือโทร 026182323 การผลิตข่าวปลอมสร้างข่าวบิดเบือนทำให้ประเทศชาติเสียหาย ประชาชนสับสนเป็นความผิดตามพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มาตรา 14 วงเล็บ 2 แล้วก็วงเล็บ 5 มีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และอาจเข้าข่ายความผิดตามพรกฉุกเฉิน รวมทั้งกฎหมายอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะดำเนินการตามกฎหมายกับผู้ที่ผลิตข่าวปลอม และผู้ที่เผยแพร่ทุกรายอย่างเด็ดขาด จริงจัง และต่อเนื่องต่อไป หากพี่น้องประชาชนพบข้อมูลการกระทำผิด สามารถแจ้งเบาะแสข่าวผ่าน 5 ช่องทางได้แก่เว็บไซต์ antifakenewscenter.com แล้วก็ Facebook Anti Fake News Center Twitter @AFNC Thailand Line @AntiFakeNewsCenter ช่องทางโทรศัพท์โทรสายด่วน GCC 1111 ต่อ 87 และสายด่วน 1599 ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม สำนักงานตำรวจแห่งชาติ